เอ้ยแต่มันมันสิฮักสิแพงกันคักเนาะ <laughs> เจ้าของอิหยังนี่
เหยื่อสบู่
เหยื่อสบู่ตกปลานั่นบ่
อืมเอาไปใส่เบ็ดพาไปลองหน่อยดิเผื่อมีหมาน
<laughs> ซื้อมาได้ทางใด
ตลาดหนองพอก
โอ้เอาไว้ก่อนเด้อมื้อนี้ขอไปยิงปลาก่อน <laughs> มื้อหลังมื้อหลัง สวัสดีครับพี่น้องผมครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะ <laughs> หายิงปลาอยู่เขื่อนห้วยพุงครับพี่น้อง เดี๋ยว ขอหาห่านนั่งจอบกันครับพี่น้อง ช่วงนี้หากินบ่ค่อยหมานครับพี่น้อง ไปหาใส่เบ็ดก็ ได้แต่ปลาตัวน้อยๆแน่ๆบ่แล้วคาบแล้วง่ายย้อน <laughs> มื้อนี้ก็เลยพามาเสี่ยงลองเสี่ยงจอบยิงปลาลองเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าสิพ้อปลาพ้อหยังบ่มื้อนี้มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไอช่อนเข้ามาครับพี่น้อง เดี๋ยวนะยังบ่ได้นิ่งยังบ่ได้นิ่ง รอมันนิ่งก่อน คิดว่าโดนเด้ครับพี่น้อง คิดว่าโดนเด้โดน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 ครับพี่น้อง โดนแต่ว่าสิของบ่หืม หืม หน่อยบ่ใหญ่เอาไว้ก่อนครับพี่น้องชั่วโมงนี้ เอาหลุดแล้วหลุดแล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยหอย หอย คาอยู่น้อยเดียวครับพี่น้อง เฮ้ย ผมว่าสิดึงขึ้นมาเลย มันห้อย ห้อยห้อยหลังมันอยู่ โอ้ได้แล้วได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว ได้แล้วบ่มันหลุดแล้วบ่ อืม ตกไข่อยู่เด้อครับพี่น้อง เต็มมัด เต็มกำอยู่เต็มกำอยู่ อืม ไข่อยู่ครับพี่น้องบ่เป็นตัวนี้น้อยเด้อนี่ อืมพี่ อืม เดี๋ยวลุ้นเบิ่งนำกันต่อครับพี่น้อง <laughs> ว่าสิพ้อปลาอีกบ่หรือว่าสิ <laughs> พ้อตัวนี้ตัวเดียวเบิดมื้อ <laughs> มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง เลาะหอบเขื่อนแต่เช้าจนค่ำครับพี่น้อง <laughs> บ่เห็นปลาพ่อโต ผมเลยว่าสินี่ มาย่างเลาะหนองสาเบิ่งครับพี่น้องนี่ ว่ามันมีกบโตนบ่ <laughs> ได้ปลาคอตัวเดียวแล้วๆเลยอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างรอเบิ่งนำกันเที่ยมีกบโตนแถวนี้ โตนแล้วครับพี่น้อง <laughs> ลงแจนี่ละมามามาเดี๋ยวนั่งเซ้านำกันก่อน หมูโกขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นิ่งนิ่งนิ่ง จังใด บ่ถือบ่ครับพี่น้อง โอ้ บ่ถือบ่ อุ้ยถือแล้วครับพี่น้อง <laughs> วายคือบ่ติง คือบ่ติงเลยสนอก บัดที่แท้มันมันเหมาะหัวเพิ่นเลยครับพี่น้อง อืม อืม ดังเปาะมันนึงนี่บังเปาะหัวอู้ยกบ กบเก่าแล้วครับพี่น้องนี่เหลืองอุ้ยลอยแบบนี้อุ้ยเข่าพอดีเลย ผีเด้อครับพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่ <laughs> โอ้ มาหมานช่วงแรง <laughs> ปะพอดีละเติมกันครับพี่น้องเติมกันปะกลับเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยใหญ่ปานใดยังเล่นตุ๊กตาอยู่เนาะนี่ <laughs> คุณนึ่งปลาให้กินหน่อย
โอ้ยได้ตัวใหญ่เหรอถึงนึ่งอ่ะ
<laughs> โอ้ยบ่ใหญ่หล่ะแต่ว่าก็อยากนึ่งมันบ่หมานมื้อนี้ไปทางใดก็บ่พ้อปลา เลาะจนเมื่อย
โอ้ยได้กบมาด้วยอยากกินปิ้งกบพอดีเลย
เออ เอาจัดไปจัดไปซะนะกะซั่นนึ่งปลาปิ้งกบ เนาะ อือๆจัดไปจัดไปเดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันจะเข้าครับพี่น้อง กบตัวนี้ไข่พร้อมเด้อครับพี่น้องมึงเนี่ยพี่ อันนี้ผัก <laughs> บ่หาผักบ่ได้ครับพี่น้องได้แต่ผักบุ้งนี่ล่ะไปเก็บเอาอยู่หิมห้วยอันนี้ก็ข่าซับเอาอยู่ข้างห้วยนะครับพี่น้องเอาซ้ำนี่ละผัก เอาพร้อมยังนี่
พร้อม
จัดไปกบเนี่ยใส่นำกันเลยบ่
บ่
<laughs> เฮ้ย ว่ามันสิใส่นำกันเลย อืม ผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆล่ะครับพี่น้องเฮ้ยเก็บขายได้เด้เนาะพี่ ยอดงามป่านนี้ เนี่ยคุณ เอาเอาผักวางไว้ข้างๆก็ได้ดอกอืม เพิ่งเนี่ยพี่บื้อ คานี่ของโปรดผมเลยแหละครับพี่น้อง อืมปลาช่อนตัวใหญ่ๆลงไป
อุ้ยเต็มหม้อเลย
เออพอดีหนึ่งตัวนี้เอากบลงไปบาดนี้
<laughs> บ้า จะปิ้ง
<laughs> กบเพิ่นสิไว้ปิ้งครับพี่น้อง เพิ่นอยากกินปิ้งกบเอาปิดฝาหม้อเลยน้ำบ่ได้อาบมันบ่นี่ ไปไปไปอาบน้ำท่า สี่สิบนาทีผ่านไปไว้ปานขี้ตัวครับพี่น้องปรุงเลยเจ้าของ ปรุงปรุงลงข้างหม้อหรือบ่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จับข้างบนลงที่ไรเจ้าของ จับแต่ข้างบนไม่ลง
เอาเหรอแล้ว เอ้ย
หม้อก็ค่อยปรุงที่หลังเอา
ยังไงได้ละ
เอาวาง นี่บัดนี้เสียวเสียวพระเอกเพิ่นขึ้นข้างครับพี่น้อง นี่
พระเอกแซ่บ
อืมเอาถ้ากบสุกบัดนี้ใส่ย่อเบิ่งหน้าปลาบ่ได้เบิ่งอยู่
ๆอุ้ยปานนี้จน
โอ้ยจะย่อมาเบิดหม้อหลายก็ย่อแต่ข้างบนมาก็บ่ได้เด้ยะนี่
จนหมุนอุยปุยแล้วล่ะ
เสร็จละ ยกเบิ่งกันนะ สี่สิบนาทีชั่วโมงนึงบื้อพี่ครับพี่น้อง ควันหุยๆแต่ว่าคือสิบ่ได้กินร้อนๆดอกเพราะว่าต้องท่าพระเอกสุกก่อน
นี่ไงเราก็งมฝาไว้
<laughs> งุ้มฝาไว้บ่เอ้า เดี๋ยวขอซิมผักบุ้งมันก่อนอืมเอางุ้มฝาไว้งุ้มฝาไว้ อือแซ่บอยู่แซ่บอยู่เฮ้ย อืม
อ้าวหัวปลาหายไปไหนอ่ะ
โอ้ยถาปิ้งถาปิ้งกบโดนมันก็เสียแล้วหัวปลา
โอ
เอ้า
้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันบาดนี้ หิวแล้วหิวแล้ว เศร้าห่อนเบิดระดับไปหนึ่งปลาเพิ่นก็ได้ทาได้ ปิ้งกบอยู่นี่อืม พี่เด้อพี่เด้อ อืม
โอ้ยกินไม่รอเลย
อืม อืมก้าง เปล่ากินโพดก้างบัดนี้
เนี่ย
โอ้
เธอกินปลาฉันกินกบ
เย็นแล้วครับพี่น้องบ่แซ่บซ้ำบัดนี้หนึ่งปลา แล้วอันนี้อันนี้บ่แม่นถ้วยหยังนะถ้วยแจ่วครับพี่น้อง
อืม
อืมแต่ว่าแม่บ้านผมเพิ่นบ่กินเพิ่นกินกับ ตำบักหุ่งเพิ่นนะ ขอน้ำย่างกบเลย
อืม
อืม พี่ครับพี่น้อง กบเป็นตัวอืม พูดราคาคือเก่า อืม กบยังมันห่อนอยู่ครับพี่น้องควันหุยๆอยู่ เจ็บปลาผมนี่บ่ห่อนแล้ว เอาเลยละญาติคนกินกบแล้วบัดนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆบัดนี้ อืม
อืมอร่อยหอม
อืม
ตะไคร้
อืม
อืมปลา
แซ่บกินกบ
อืม
ปลาบ่แซ่บแล้วมันเย็นแล้ว
อืมแซ่บเหมือนเดิมแหละเพราะว่าหิวแฮง หิวแฮงรอปิ้งกบ
อืม
ได้กินทั้งปลาได้กินทั้งกบ
อืม
อืมน้ำส้มตำไหลซึมเข้าข้าวแล้ว
เออเป็นยังล่ะแซ่บอูมามิ
<laughs>
เอออูมามิ อืมข้าง หัวเพิ่นเสียแล้วครับพี่น้อง ถาไปถามมากินตอดน้อยตอดตอดไปเรื่อยมันก็เบิดเลย หิวไปกว่ากบสิสุก
เลยไม่ได้กินแก้มเลย
อืม อืม กินลองก่อนแล้วหิวเว้ยบ่ถ่าแล้ว อืม
อิ่มแล้วก็เซาตัวล่ะ
บ่แล้วบ่ได้อิ่มอยู่
<laughs>
คาครับพี่น้องอืม สุดยอด
ได้กินปลาแล้ว
อืม
ห้ามมากินกบ
อืมได้แล้วขายเอาซ้ำนี่แหละ อืม คาก็แสบแต่ว่า
อร่อยทุกอย่าง
มันมีหม่องตีเล่นปะ
อืม
อืม ปลาเพิ่นก็มีแต่ก้าง
เอาป่าเนาะ
บ่คือกบเว้ย กบจังบ่มีก้าง อืม
กบมีกระดูก
อืม
โอ้ยกบกินยังไงก็แซ่บ
กบกินง่ายเว้ย
ไม่มีเบื่อ
ปลากินยาก อืมโอ้ยข้าวใหญ่เบิดแล้ว น้ำมันคงเหี่ยใส่
<laughs>
อืม อืม อืม
อืม ก็กินไปคายไป
คำใดก็กินก้าง เฮ้ย กินเนี่ยมันไม่ก้างหรอก อืม โอ้อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้หิวข้าว <laughs> กินโปมแหน่หน่อย อืม อืม โอ้ยอยากกินโกนมันอีกเด้อบัดนี้
อืมเอาอีกขาหนึ่งจองพุง
อืม อืม ลูกชายน้อยเพิ่นบ่อยากไปนำเขาบ่ล่ะ
อืมไม่ให้ไป ยังเด็กอยู่ อ
อืมื
ม
เสียงลูกชายเพิ่นบ่ แต่บรรยากาศ
พนักงานมาหวน
หัวแรงจะมีหมาหอน อืม เด็ดกูยางครับพี่น้องมื้อนี้ ขาแห้งแซ่บ สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง <laughs> มื้อหน้ายังว่ากันใหม่ หมานซ้ำนี้ก็กินซ้ำนี้ล่ะ ป้าพอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับพี่น้อง ขอขาขาเลย
อืม
ขาหน้าก็ได้ อืม อืม